お待ちどうさま、喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番。 Jump around さうちらの出番。テリヤキ boys in the place to be 見せてやろうオリジナルブイアイピー。
Many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above, cause you can't get in. I don't want no problem. Because me professional. Make you shake your kettle. Thank you. Haters take it personal. Like a
If you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.
ปล่อยมันตามไปแตะเบรกเอา นะครับ มีการแถมมาด้วย มาเลยครับ
กับข้าวครับ
ซ้ายไป เนี่ยโค้งเดียวเลยไหมเนี่ยเนี่ยทีเดียวเลยครับ
เวลาขับจริงๆนี่รู้สึก
อีกหนึ่งรอบครับ
อ่าครับคือเนี่ย
ยอมยอมหักเยอะหน่อยช่วงแรกเพื่อให้เราออกจากโค้งได้เร็วขึ้นครับ
เดี๋ยว
เสียงยางเอียดนี่ของรถเราเหรอ
ใช่
ไฟเบรกโค้งแรกครับผมเองยางเอียดเข้าไปในโค้งนะครับ
โอ้โหไม่เคยขับขนาดนี้เลยอะ แต่เวลาวิ่งวิ่งจริงๆนี่น่าจะ น่าจะน่ากลัวนะเพราะรถแม่งเยอะ
ได้อยู่ได้อยู่ เลี้ยวนี่เลยนี่เลี้ยว เลี้ยวนี่เลย กอดไว้กอดไว้กอดไว้เออดีครับดี
สวยสวยสวย
โอ้โห อันนี้อาซีเลยเนี่ย
ออกจากนี้โค้งซ้ายพยายามหักเข้าซ้ายไว้
โอ้ ช่วงล่างแม่งโคตรช่วยเลยนะ
อืม
ไม่หลุดเลย
โอเคครับ
แล้วเขาตั้งน้ำนี่ตั้งตรงไหนตั้งตรงนี้เหรอสนามเนี้ยเหรอ
นะ
ที่บอกจะตั้งน้ำอ่ะ
ตรงแถวแถวเอลเทสอ่ะ
โหแก๊ง รถซิ่งรถ
โอ
compact car นะสุดยอดมากครับ
้ ผมรอดมาได้นะครับจากการที่นั่งให้กูขับนะครับปลอดภัยกลับมา
ต้องให้พาสันมาลอง
อ่า สัตว์ก็เคยมาแล้วจริงมาด้วยกันนะสนุกแน่นอน
นะ
อืม
ทำแบบว่ามากันสนุกเยอะๆนะสนุกเลยเหมือนตอนที่ไปเรียนฮอนด้า จิกกันสนุก สุดยอด